อัลฟ่า Visitor หนึ่ง เขาคือ สอง จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมเขาต้องรอคำตอบจากคุณด้วยว่าคุณอยู่คนเดียวหรือไม่ และที่สำคัญหากคุณโกหกว่ามีคนอยู่แม้จะไม่มีใครอยู่ก็ตามเขาก็จะยังรู้อยู่ดี นอกจากนี้เขาคงสนุกกับการที่มานั่งตั้งคำถามกับคุณว่าคุณไม่สามารถแก้ปัญหารอบตัวได้กระมังนะ และถ้าหากว่าคุณสามารถเอาตัวรอดจากการตอบคำถาม และมีผู้อยู่อาศัยอยู่ในบ้านของคุณเนี่ยตลอดเวลาจนกระทั่งถึงครั้งสุดท้ายที่เขามาถามคุณ คุณจะได้รับ achievement so คุณตอบคำถามได้จนถึงในวันที่เขาเลิกที่จะยุ่งกับคุณ สาม หากคุณเชื่อในคำพูดของนักทฤษฎีสมคบคิดที่กล่าวว่า อัลฟ่า Visitor นั้นมี สอง ตัว นั่นแปลว่าคนที่แขวนอยู่ที่เสาไฟฟ้านั้นอาจจะไม่ใช่หัวขโมย อาจจะไม่ใช่โจร หรืออาจจะไม่ใช่คนที่ถูกลงโทษโดยหน่วยฟีมาแต่อาจจะเป็น อัลฟ่า Visitor อีกตัวหนึ่งก็เป็นไปได้ สี่ และหากคุณยอมให้เขาเข้ามาในบ้าน นอกจากคุณจะได้ตอนจบที่แย่ที่สุดแล้ว คุณจะยังได้รับ achievement Yes I am alone คุณปล่อยให้เขาเข้ามา